เอามาก่อนกันเขามาจะเอาขึ้น
บนฐานคือ
เอามาเอาสองราชวงศ์นี่ที่พลงใครเด้อขันสีลงกะมา
เจนจิราบวกมอเทวดาครับกำลังเคลื่อนพ้นขึ้นฐานนะครับผม
ขอมาแจ้งนะครับขอมาคุยกันนะครับ 3,000 บาทครับอาทิตย์งานของเจนจิราครับ เพื่อเธอนะครับ บอกไว้คู่นี้นะครับ นะ ส่วนของจ้างเผือกนี่ทางค่ายบังไฟขอลงนะท่านเด้อทางค่ายบังไฟผมขอลงนะครับทำบาท
เป็นบั้งไฟที่มาจากบ้านคุ้มเงินนะครับผมเจนจิราบวกมอเทวดานะครับผม อันนี้เขาก็มาทายนางต่อพร้อมนะครับนางต่อ น้องยังลูก
เหลืองหางขาวลงไปอึ้งไข่อีกจดจดจดปฏิบัติท่าน
น้องวา วา ลูกว่านบ่
ว วอแหวน สระอา
น้องวา น้องวาวอแวนสลาน้องว่านะครับผมน้องว่านะ
นี่ติดตุลาบวกแม่ไหว
มองเลขได้มื้อนี้ลูก <laughs> ควรแล้วมองเลข400เนาะ มองเลข400นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับน้องวาบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมเจนจิราบวกมอสเทวดานะครับผม
โอ้ดูเดือดระบาดในอึ้งไข่
แก้วนะครับผมตอนนี้เฮ้ หนึ่งในอึ่งไข่พร้อมนะครับสำหรับทีมงาน
อวัตลินนี่อีกบางเรื่องเนี่ย
มอสเทวดา
อวัตลินเก่าหมู่เก่า
นี่คือมอดเทวดานะครับผมเจนจิราอยู่เทิงฐานมอดเทวดาอยู่ข้างล่างนี่นะครับผม
พี่น้องไปมาแยก
เหลือแต่หมานครับหวานเจี๊ยบๆนะครับผมยี่ห้อเทวดาเฮ้ยมอดเทวดาบ่ต้องสืบเลยนะครับผม
เสวนากับทางเพื่อเธอก่อนนะครับ ซ้ายมือนะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดมาแต่บ้านละ
เปิดมาแต่บ้านแล้วนะครับผม
คุยกันครับทางซ้ายมือนะครับทีมงานของเพื่อเธอนะครับก่อนนะครับ
จุดอย่างเดียว
ทาง
ราคาได้ใจ
ปัจจัยสร้างออกแล้วนะครับ
<laughs> ราคาดีใจ
เลข
ไปไปกันเลยเด้อผมจุดอย่างเดียว
ยังก่อน 90 20นะครับเปิด
อ้าวแล้วแต่มัน
สร้างเปิดเรียบร้อยพี่น้องเสวนากันเลย
เหลือแต่หมานะครับสำหรับมอดเทวดานะครับรอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับ
เรื่อง แท้ที่นั่งอยู่ทั้งเสาปูนนะครับเสาปูน
เสาปูน ไอ้ที่เป็นห่วงนะครับ ซุ่มง่อยเสาปูนนะครับย่านมันหักนะครับผมปูนครับเสาปูนเสาปูนนะครับ นะครับ
นะครับ
ย่านเสาปูนหักครับย่านเพิ่นเอาเมื่อน้ำนะครับ
สนใจนะครับแจกฟรีเด้อกำนันบ้านนะครับ เอาเมื่อน้ำได้เลยนะครับ
ผู้ใดแบกได้กำนันให้ฟรีนะครับเสาปูนครับ เจนจิราบนฐานนะครับ
1 นาทีในการเสวนากันเลข 30 50นะครับ
30-50นะครับผม เมินนี่ลุงหลอดอยู่บ้านย่อนะครับผม
กับทีมงานของเจนจิราบวกมอเทวดา
ตำบลย่อ
เย่เกิดผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับผมงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผม วันที่2 กรกฎาคม 2566 ครับ
อึ้งไทยปิดเลยนะครับเพราะว่าทางเจนจิราเป็นคนขายอึ้งไทยนะครับ
เจนจิราบวกมอสเทวดานะครับผม เจนจิรานะครับ
อึ้งไทยปิดเลย
หนึ่งในอึ่งไข่นะครับมาล่อลุ่นล่อเชียร์กันนะครับสำหรับลุงหลอดกับหูจักครับ มอสเทวดาเป็นอย่างดีเลยนะครับผม เลี้ยงน้ำลุงหลอดเป็นประจำเลยนะครับน้ำใจดีเหลือเกินนะครับขอให้โชคให้มานะครับมาร่วม
สายตาหอมครับรับทราบครับ
เสียไปน้ำกันนะครับสำหรับทีมงานเจนจิราบวกมอสเทวดานะครับผม
สายตาหอมหนึ่งบังอึ้งไทย เอ้ยมาดูเดือดอึ้งไทยนี่ ว่ามันสิบ่มีผู้ลง วาดเข้าไปติดเติมเลยกัน16 ขาอึ้งไทยนี่
รอลุ้นกันไปนะครับผมว่าสิจังไหนนะครับผมลุงหลอดกับตาแดนฮอนเหลือเกินครับ
พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยนะครับ ท่านแน่บ่ท่านแน่อย่าว่ากันนะครับ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปล่อยเจนจิราออกจากฐานนะครับเพื่อบังไม้ของมานะครับ คือสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ เจนจิราบวกมอเทวดาเป็นผู้สั่งสรรค์ขอที่งานจงโชคดี 3 2 1 ไป
ไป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 
ขอลูก
ตอบเขาตอบเขาตอบเขา ไปได้นะครับ ไปได้ครับโอ้โห หางแข้งมืดบาดต้นเต้นจังหวะหนึ่งไปได้นะครับตอนนี้นะครับสำหรับทีมงาน เจนจิราบวกมอเทวดาครับรุ่นเหลือเกินครับขึ้นแบบหวาดเสียวนะครับผม รอลุ้นการเข่าข้อนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับผม แดดเหลือเกินนะครับเมื่อนี้นะครับผม เอาดูการเข่าข้อนะครับผมยังลากอยู่นะครับตอนนี้ ลากไว้ลูกลากไป
37
37 38
39 40
โอ้เบรกเอียนะครับผม
43โยก
โยก
ล่อฝาหัวแย้ม
ล่อฝาหัวแย้มนะครับตอนนี้
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
หัวไฟเปิดเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ย
เทวดา
หมอเทวดาเบื้องต้นนะครับผม
หางดี
หางดีครับเบื้องต้นครับดีมากๆแล้วนะครับผมฮะ เป็นไฟดึงตัวเองพอประมาณนะครับ
ดีครับลงบอกไก่
ทิศทางดีลงบ่อไก่ครับรอลุ้นกันต่อไปครับ
เดินช่องให้นางฝาฐานเลย
รอลุ้นรอเชียร์ครับเรือแต่หมานครับสำหรับทีมงานเจนจิราบวกมอสเทวดานะครับผม
โยกเบา
รอลุ้นกันต่อไปครับโยกเบาลงเบานะครับผมตอนนี้
ติดตาม
บางน้อย โปรดติดตามนะครับผม เรือตามหมานคือเก่านะครับตอนนี้นะครับที่รี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ มอดเทวดาโทรไปบอกบังไฟห้ามลงมานะครับผมตอนนี้คุยกับบังไฟอยู่นะครับผม <laughs> เดาเอานะครับผม
35 43 60นะครับพนักงาน35
โทรไปบอกบังไฟแมันว่าให้อย่าฝ่าลง มอดเทวดาโทรไปบอกบังไฟนะครับให้อยู่โดนๆนะครับผม 60ผ่านไปนะครับรอลุ้นกันไปครับ
10ผ่านไป
180ผ่านไปตาเป้าได้แล้วนะครับ
ขาวเลยไล่บางๆเลยครับให้ความสนใจเลยนะครับ
เอา
ให้ความสนใจเลยนะครับ ให้ความสนใจ
เอาเห็นแล้วนะครับผม
เวลาในตอนนี้200ผ่านไป
200ผ่านไป เอ้ยยะเห็นเร็วเกินไปนะครับ เกิดยังขึ้นเมื่อโหนะครับเบิ่งกันไปก่อนครับ
เบิ่งกันไป ดูกันไป
ดูกันไปก่อนนะครับตอนนี้ ว่าจะเกิดยังขึ้นนะครับ
เหลื่อมภาพอยู่นั่น
เห็นเร็ว เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพอยู่นะครับตอนนี้
ไพ่ดำหาจุดไว้เด้อไพ่ดำเด้อ ได้บ่ไพ่ดำ รายงานมาครับบ่ได้ ถ้าบ่ได้ก็เฝ้าแจ้ง
อันแรกรุ่นเกิบก่อนครับ
240ผ่านไป
240ผ่านไป
ให้ความสนใจนะครับ
บั้งไฟบนนิ่งนะครับผม
เกิดอยู่ใสเกิดอยู่ใส
อ้าวเกือบอยู่ใสครับเกือบอยู่ใส
ในกลุ่มขาวๆนี่ท่านหนึ่ง
ในกลุ่มขาวๆนะครับ
กำลังหลุดรอดจากขาว สิมาหาขาวไล่แตกๆนะครับ
ขาวลายแตกครับ
สิมาหาขาวไล่แตกๆกำลังได้65นะครับ
โอ้ยแพ้แล้วครับ
เบิ่งกันคักนะท่านเด้อ้
โอ
ไพ่ดำส่งเสียงด้วยเด้อไพ่ดำ ไพ่ดำส่งเสียงด้วย ตอนนี้กำลังได้80นะครับ ได้โลกบ่ บ่ได้สีซองพาเลยนะครับ บ่ได้สีซองพานะครับ ตอนนี้กำลังได้90นะครับเท่าที่เบิ่งนะครับเลข30นี่บ่ฮอดนะครับ บ่ฮอดนะครับ กำลังได้300นะครับเบิ่งเลข10วินะครับ
เบิ่งเลข
เบิ่งเลข10วิท่าน
10 วิครับโอ้โหนะครับผ่าทาเสียที่ครับ
ยังทำเวลานะครับ
ยังทำเวลาครับ
ตามลงมา
ตามลงมาตึม
310คะแนน
310 คะแนนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม
โอ้ดีถามบางอย่างแห้งเลย
ลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ต้องเป็นแฟนที่ดีเลย